คำทำนายชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน สภาวะจิตของคุณณช่วงเวลานี้ มีความเข้มแข็งอย่างมาก เพราะคุณมีความเชื่อมั่นว่า คุณสามารถควบคุมหรือกำหนดโชคชะตาของตนเองได้ คุณมั่นใจว่าหากคุณขยันทำมาหากิน ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับย่อมมีมาก แต่หากคุณนั่งงอมืองอเท้าไม่ยอมทำอะไร นั่นก็จะทำให้เวลาสูญเปล่า และจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย สิ่งที่คุณเป็นและคิดได้ในช่วงเวลานี้ เรียกได้ว่าส่งผลดีต่อตัวคุณเลยทีเดียว เพราะความมั่นใจและศรัทธาในตน บวกกับความพยายาม ความขยันไม่ย่อท้อ สุดท้ายแล้ว ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับ มันจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่การที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปนั้น ความมั่นใจมากๆ อาจทำให้คุณมองข้ามคำแนะนำของผู้อื่นได้ เพราะคุณจะยึดติดเฉพาะความคิดของตนเองเท่านั้น คุณได้ตีกรอบครอบความคิดขึ้นมา โดยที่ไม่รู้ตัว และหากสังเกตให้ดี คุณจะมีความเครียดเป็นพักๆ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่า ช่วงเวลานี้คุณมีเรื่องที่อยากจะลืม มีความหลังฝังใจ ความเจ็บปวด กับอะไรบางอย่าง คุณอยากจะลบ อยากจะลืมมันไป แกล้งทำเป็นไม่สนใจ พยายามทำใจให้เข้มแข็ง พยายามประคับประคองใจดวงนี้ขึ้นมา ให้ใจดีขึ้น ให้ใจคงอยู่ได้ ไม่ล่องลอยเลื่อนไหล ไปกับเรื่องราวความผิดพลาดที่ผ่านมาแล้วในอดีต เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศที่สื่อมาถึงคุณนั้น ต้องการที่จะบอกกล่าวให้คุณได้ทราบว่า ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณ ในการที่จะมุ่งมั่นทำอะไร เป็นช่วงที่จิตนิ่ง เข้มแข็ง สามารถควบคุมให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ทำณปัจจุบัน และคุณคือผู้ที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณอย่างแท้จริง ช่วงเวลานี้จึงเป็นจังหวะที่ดีของคุณ คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย และความสำเร็จในชีวิตได้ จงมองหาทักษะในด้านต่างๆ เช่น การพูด การเขียน การเล่าเรื่อง ความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ หรือความสามารถในด้านการบริหาร การจัดการธุรกิจการค้า ทักษะเหล่านี้จงฝึกและพัฒนาให้เกิดความเชี่ยวชาญ และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อทำความฝันของคุณให้สำเร็จและเป็นจริง คุณมีความสามารถที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะณเวลานี้โชคชะตาได้อยู่ในมือของคุณแล้ว